วันนี้ก็จะมาเทียบให้ดูคร่าวๆครับว่าระบบของ sram เนี่ยแต่ตัวนี้เป็น sram GX ระบบของ Shimano ซึ่งเป็น Shimano slx มันแตกต่างยังไง แน่นอนครับในมือผมมีทั้ง Shimano slx M7101 คือ 12 สปีด อันนี้เป็น sram gx eagle ก็เป็น 12 สปีดเหมือนกัน ถามว่าเทียบโดยสเปคโดยน้ำหนักได้ไหมมันไม่ได้เพราะมันคนละคลาสครับ ไอตัว GX เนี่ยปกติก็จะเทียบเท่าประมาณ XT ซึ่งน้ำหนักอะไรก็จะใกล้เคียงกัน ก็ยังไม่พูดถึงตอนนี้นะครับ ส่วน GX slx ก็จะจริงเทียบเท่า NX แต่กรณีผมไม่ได้เทียบสเปคเรื่องความเบาอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าให้ดูระบบด้วยกันว่าเป็นระบบทั้งสองอย่างเนี่ยมันเหมือนหรือต่างกันยังไง อย่างแรก ความแข็งที่ เขาว่าไม่รู้เขาไหนก็คือพูดกันมา นานมากว่า Shimano ตีนผีนิ่มกว่าย้วยกว่า อันนี้ถูกต้องในสมัย8 สปีด 9 สปีดครับ 10 ที่ผมไม่ได้สัมผัสมาก Shimano แต่ถ้าเป็น 11 ขึ้นมาเนี่ย Shimano แข็งใกล้เคียงเดี๋ยวนี้พอเป็น 12 มาดูนะครับ 12 เนี่ยมันต่างกันเยอะไหมอันนี้ sram GX เดี๋ยวผมจะเอาแรงผมแล้วกันคร่าวๆแล้วกันก็คือมันวัดยาก ดูที่ว่าประมาณเท่าไหร่ จับด้วยมือนะครับ ความแข็งประมาณนี้ อันนี้ off อยู่นะครับ ถ้า off sram เฉยๆแข็งกว่า ตัวนี้ off อยู่นะครับ sram เฉยๆแข็งกว่า นี่ผม on ตีนผีแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวดู sram ก่อน ว่าความแข็งประมาณไหน จับท่าเดียวกัน ถ้า on ผมว่า Shimano slx เดิมๆไม่ได้ปรับแต่งเลยนะฮะ ไม่ได้ตั้งคัดอะไร แข็งกว่านิดนึง อันนี้ก็ประมาณนึงอาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวเลขว่ากี่ปอนด์กี่อะไร ก็เป็นแนวทางประมาณนี้แล้วกัน ส่วน เบื้องต้นดีไซน์เนี่ย ดีไซน์ผู้เล่ให้ดูครับนี่ GX อันนี้ slx ผู้เล่เยื้องเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ผู้เล่เยื้องศูนย์เนี่ย มันเหมาะสำหรับระบบ ขับเคลื่อนแบบจานหน้าใบเดียวแบบ 1x ครับ เพราะว่าใส่จานหน้า2ใบไม่ได้ เพราะผู้เล่เยื้องศูนย์จะทำให้ เวลาลงโซ่เยอะเกียร์จะเพี้ยน เวลาเราลงจานหน้าเกียร์จะเพี้ยน เพราะมันระยะนี้มันเกี่ยวกับโซ่ด้วยนั้นก็เลยเหมาะสำหรับจานใบเดียวจะขึ้นเฉพาะช่วงหลัง เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดูครับ ถ้า Shimano ทั้ง 11 12 เนี่ย ถ้าเป็นระบบจานหน้า2ใบ ผู้เล่จะเยื้องกันไม่มาก แต่นี่คือ1ใบเหมือนกัน เยื้องกัน แล้วก็ sram GX การเยื้องเดี๋ยวค่อยพูดดีกว่า พูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าครับ ตัวผู้เล่ GX sram เนี่ยจะใช้ ผู้เล่บน 12 ฟัน ผู้เล่ล่าง 14 ฟันนะครับ ไว้เก็บโซ่ ส่วนอันนี้ก็จะใช้ผู้เล่บน 13 ล่าง 13 แล้วก็เดี๋ยวผมวัดให้ดูดีกว่าว่า การเยื้องนะฮะเดี๋ยวอันนี้ sram GX การเยื้องผู้เล่ผมจะวัดแนวนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้สามอันเลยเมื่อจะรู้ว่าสามเหลี่ยมเป็นเท่าไหร่ อันนี้แนวเยื้องก่อน คร่าวๆครับไม่เป๊ะ เอาแบบว่า center notch ถึง center notch ประมาณเยื้องบนนะฮะประมาณ 51 มิล แล้วก็ขายาวนับจาก center นะฮะ center notch ประมาณขายาวเนี่ย 117 มิล 118 มิล ส่วนอันนี้แนวนี้เลย เดี๋ยวผมขึ้นเลขให้เอานิวัดให้ก่อน คร่าวๆวัดได้ 91 มิลลิเมตรประมาณนะครับ จากการเยื้องนี่มาดู Shimano SLX ซึ่ง XC SLX XCR เท่ากันระยะนี้ต่างกันที่วัสดุก็เลยเอามาไว้เป็นเกณฑ์ได้ ระยะเยื้อง 44 มิลน้อยกว่าเยื้องน้อยกว่า SRAM เนี่ย แต่ผมดูต้องดูทั้ง 3 แกนครับ ประมาณอันนี้ความยาวขาจาน 117 มิล อันนี้อีกแกนหนึ่งแกนด้านนี้นะฮะ แกนด้านนี้ 94 มิล ก็เดี๋ยวขึ้นตัวเลขเปรียบเทียบไปเลยก็ไปดูนะครับว่าใครเยื้องมากเยื้องน้อย ถ้าดูแนวเยื้องแนวเนี้ยเหมือน Shimano จะเยื้องน้อยกว่า ขึ้นให้ดูว่าตัวเลขต่างกันยังไง ต่อมาที่จะให้ชมกันอีกทีอันนี้เป็น GX มันการผลิตมันก็ขาอลูมิเนียมก็ขอไม่พูดเรื่องวัสดุครับ เรื่องระบบตั้งแต่ XX XO1 XX1 มาเนี่ย จาก SRAM มันจะใช้มีตัวเยื้องนี้ครับ มีลูกกลิ้ง เห็นไหมฮะ พอมีลูกกลิ้งเนี่ย เวลาเราร้อยสายที่เฟรมอันนี้เฟรมรถนะครับ เฟรมร้อยสายมามันก็จะสายก็จะไม่งอเพราะว่าร้อยมาตรงชนกับตัวนี้เลย แล้วก็ผ่านลูกกลิ้งเพื่อไปดึง แต่พอเป็น Shimano นี่ก็คือเราใส่เฟรมนี้ เราร้อยสายมาทางนี้ มันต้องงอสายเพื่อไปดึงนี้ แต่ก็แลกกันครับ พอต้องงอสาย สายต้องงอ แต่ว่าไม่ต้องมีผู้เล่ไม่ต้องมีผู้เล่เพื่อเปลี่ยนทิศทางตรงนี้ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ มันก็เป็นวิธีคิด อันนี้ก็ดึงได้เลย แต่สายมันต้องงอเยอะหน่อยประมาณนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า SRAM เขาคิดมาไอการร้อยสายพอร้อยตรงนี้ใช่ไหมร้อยตรง พอสายงอกลับเข้ามาเนี่ย ปลายสายเกียร์มันจะพุ่งไปข้างนอกรถ หรือพุ่งไปนั่งเฉียงออกนอกรถ ส่วน Shimano เนี่ยพอร้อยตรงแบบนี้ครับมันไม่ยุ่งยากครับมันไม่มีผู้เล่แต่ว่าพอร้อยล็อกสายปุ๊บ เหมือนสายมันจะอยู่ใกล้ล้อแล้วก็ต้องตัดถ้าสายยาวถ้าเกิดเผลอพันไว้แล้วมันหลุดมันก็อาจจะเข้าซี่ลวดอะไรได้ก็ต้องตัดให้พอดีครับประมาณนี้แต่ว่าเราก็ตัดกันอยู่แล้ว ก็มีให้ดูมาหนึ่งส่วนในเนี้ย Shimano ก็มีระบบคลัตช์ซึ่ง ก็ไม่เคยสัมผัสแต่ว่ามีก็โอเคบางทีเราขี่เล่นเราไม่ได้หวดแล้วก็ off ไปเวลาเราขี่ลงเขาจริงจังเราก็ on เพื่อให้มันแข็งหน่อย ก็โอเคโอเคความคิดเขาดีมากครับดีไซน์เรียบง่าย เรียบง่ายทั้งคู่ดีไซน์สวยขึ้นทั้งคู่ครับทั้ง slx ทั้ง GX แต่ดูเหมือน Shimano 12 เหลี่ยมคมสันจะผมชอบมากกว่านิดนึงแต่ก็ยังใช้2อย่างคันหนึ่งใช้ SRAM คันหนึ่ง Shimano ก็เลยไม่ได้แบบว่าอะไรมากครับก็มาเปรียบเทียบกันให้ดูว่าเผื่อใครหาข้อมูลว่าจะไป Shimano ไป SRAM อันนี้คือเตรียมเทียบตีนผีให้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอประกอบเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปขี่เทียบแล้วก็จะพูดให้ฟังครับว่า feeling SRAM GX กับ feeling slx ซึ่งเอารวมๆเพิ่งมาดีมาแต่เทียบกันตรงๆไม่ได้แต่ว่าเอารวมๆครับว่า Shimano กับ SRAM มันต่างกันยังไงบ้างอีกอันหนึ่งที่ประทับใจ Shimano แต่ว่าก็ว่าไม่ได้เข้ามาทีหลังเวลาเราตั้งเฟืองก็จะมี mark 51 ฟันไว้ตรงนี้เลย ก็เล็งกับตัวแนวเฟือง 51 ได้เลยครับ แต่ SRAM เขาต้องใช้เครื่องมือหรือว่าเรารู้ระยะจากเฟือง50 ของ SRAM ก็จะประมาณ 15 มิล ถ้าเป็นเฟือง SRAM แต่ถ้าเป็นเฟืองทางเลือกเฟือง KCNC เฟืองอื่นก็ ระยะอาจจะต้องปรับนิดนึงครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเฟืองเฉพาะของเขา แต่ถ้าสเปคก็ 15 มิลนะครับ อีกอันหนึ่งของระบบตีนผี SRAM Shimano อันนี้ผมชอบ Shimano มากกว่านิดนึงตรงที่ให้ดูนี่ครับตรงนี้ ตัวตั้ง V screw หรือตั้งระยะ ของตีนผี เขาเรียก B screw ครับตัวนี้ SRAM ใช้ระบบขันยันกับตัว dropout ของเรานะฮะแต่ Shimano เหมือนจะเหมาะกับคนที่ไม่อยากให้ dropout ก็ไม่เป็นรอยเพราะว่า เขาจะใช้ มีชุดพลาสติกรอง แล้วก็ตั้งเป็นสกรูยันกับชุดพลาสติกของเขาเอง ตัวนี้ก็จะล็อกเข้ากับ ตัว dropout ได้เลยครับเวลาดันก็ดันกับตัวมันเอง โอเคใช้ได้ใช้ได้ อีกอันหนึ่งจะเป็นอันนี้เป็นส่วนที่ผมชอบฟัง SRAM มากกว่าคือระบบ ล็อกตีนผี ล็อกเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบว่า อึ๊บนี่ครับเวลาถอดล้อเวลาตัดโซ่อะไรเงี้ย สะดวกดี Shimano ไม่มีครับก็แลกกับ Shimano ก็จะมีระบบ คลัตช์แบบแข็งแบบนิ่มก็แล้วแต่ใครชอบเลย ก็วันนี้ก็เอามาคุยให้ฟังคร่าวๆระหว่างระบบของ SRAM กับระบบของ Shimano นะครับมันก็แตกต่างกันเนื่องแต่แนวคิดคือยังผู้เล่นเหมือนกันระยะทุกอย่างแล้วแต่เขาออกแบบมา Shimano มาทีหลังก็อาจจะรู้สึกมีขีดมีอะไรให้เรา set up ง่ายกว่ากันนิดหน่อย แล้วก็เฟืองสุดท้ายที่ใหญ่กว่า อะไรประมาณนี้ แต่เรื่องน้ำหนักเดี๋ยวขอยังไม่ชั่งเทียบเพราะว่ามันคนละคลาสกันแต่ว่าผมทำแยกไว้แล้วว่า slx หนักเท่าไหร่ sram gx หนักเท่าไหร่ประมาณเนี้ยนี่ก็ประมาณนี้เอาไว้เป็นข้อมูลกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ